เรามาทำแหนมเห็ดกันดีไหมคะแหนมเห็ดเนี่ยนะคะเราสามารถจะใช้เห็ดที่มีเส้นใยสามารถฉีกได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางฟ้าภูฐานเห็ดเป๋าฮื้อก็ทำได้ค่ะแต่เห็ดเป๋าฮื้อจะมีราคาสูงกว่าเห็ดนางฟ้าวิธีการนั้นคือเอาเห็ดมาตัด ตัดโคนออกพอตัดเอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาฉีกเห็ดให้เป็นเส้นๆวันนี้เราจะใช้สูตรนะคะเห็ดนางฟ้านี้หนึ่งกิโลแล้วเครื่องปรุงของมันเองก็มีข้าวเหนียว กระเทียม เกลือ ผงปรุงรสไม่ยากแต่มันจะทำได้วิธีการเอามานวดตอนนี้เราจะเริ่มเอ่อตั้งตั้งที่ให้น้ำเดือดนะคะเพื่อจะนึ่งเห็ดก่อนนะคะอ่าเห็ดนึ่งสุกแล้วนะคะนี้เราก็จะบีบเอาน้ำออกนะคะตอนนี้ยังร้อนอยู่เราก็ใช้ทัพพีกดเอาน้ำออกไปก่อนนะคะ เห็ดหนึ่งกิโลกระเทียมร้อยกรัมนะคะข้าวเหนียวก็ร้อยกรัม เกลือก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใช้ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวเหนียวนี่คือร้อยกรัมข้าวเหนียวเนี่ยหุงชนิดที่ไม่เอาข้าวเหนียวแฉะนะคะ ข้าวเหนียวให้แข็งนิดนึงแล้วก็กระเทียมร้อยกรัมนะคะ พยายามนวดให้ข้าวเหนียวกระจายนะคะข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเป็นก้อนนวดให้เข้าด้วยกัน ใส่ผงปรุงรสค่ะ เกลือ นวดให้เข้ากันให้หมดนะคะข้าวเหนียวกระเทียมเกลือผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงพลาสติกมัดเป็นห่อๆ อ้าวเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ข้าวเหนียวกับกระเทียมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเรียบร้อยนะคะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาห่อกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวที่เราหมักเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาห่อกันเลยนะคะ อ่าใช้ถุงใช้ถุงขนาดนี้ ใส่หรือจะใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะเราก็เอาส้อมใส่ลงไป ของทุกอย่างนี้สุกแล้วนะคะเห็ดก็นึ่งแล้วข้าวเหนียวก็นึ่งแล้วนะคะกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือเดี๋ยวเราใส่พริกนิดนึงค่ะ ใส่พริกเข้าไปด้วย ใส่พริกเข้าไปหนึ่งเม็ดใส่ลงไปนะคะ แล้วแล้วเดี๋ยวก็ ขึ้น พยายามบีบ ไล่ลมค่ะเราจะไล่ลม แล้วพับปลายถุงปากถุงนะคะ กันที่น้ำจะได้ไม่หกออกมา แล้วก็มัด เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวจะห่อใบตองให้ดูนะคะ อันนี้ลักษณะมันก็จะดูดีขึ้นเห็นไหมคะ สวยขึ้นอ้าวเราทำ ใครห่อลักษณะยังไงก็ได้ เห็นไหมคะ อ้าวเห็นไหมคะ นี่ใช้ได้แล้ว ให้ทำด้วยห่อใบตองมันก็ดูอีกแบบหนึ่งให้สวยงามนะคะ แล้วเก็บไว้อีกสามวัน จะทำลักษณะห่อชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ใครจะใส่พริกมากใส่น้อย แล้วก็ทำให้สวยงามก็คือการห่อใบตอง พอคนที่จะซื้อเนี่ยมันเห็นว่าพอทำแหนมเสร็จเห็นไหมคะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ พอห่อใบตองแล้วมันเพิ่มมูลค่า มองดูแล้วมันน่ารับประทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทำแหนมเห็ดกันเถอะค่ะ แนะนำให้ท่านลองทำดูนะคะ เกิดให้ท่านมีความสุขในการที่จะเอาเห็ดเนี่ยมาแปลงโฉมทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม แล้วเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้นะคะ เพราะว่าทำอย่างหนึ่งแล้วมาแปลงโฉมได้อีกตั้งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าอย่างยิ่งว่าท่านจะได้ประโยชน์เต็มที่นะคะ